สวัสดีครับ นานาสาระกับดร.กัน สุรสาลในคลิปนี้ ก็จะวางเรื่องของการบ้านการเมืองเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะยังไงก็ต้องรอนะครับ รอคำชี้แจงจากท่านนายก แล้วก็รอดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ในคลิปนี้ผมจะ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เข้ามาสู่หมวดของพระ นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังครับ ซึ่งน่าจะเป็นคลิปแรกนะฮะ ที่เป็นเรื่องราวของพระสมเด็จวัดระฆังที่เป็นของผมโดยตรงเนี่ยนะครับ โดยพระที่ผมจะนำมาเผยแพร่ นะให้เป็นความรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนั้น ผมขออนุญาตเรียกท่านว่าพระสมเด็จธุดงค์ขอบบนฟันหนู ลิมิตเต็ดอีดิชั่น ตอนที่ 1 ครับ ชื่อดูยาวนะครับ แต่ว่าผมยืนยันว่าทุกคำที่มานำมาประกอบกันเป็นชื่อนั้น มีที่มาที่ไปมีความหมายในตัวเองทั้งสิ้นนะครับ ครับ ผมเชื่อว่า เราท่านทั้งหลายต่างก็มีความศรัทธาต่อท่านเจ้าประคุณสมเด็จ เราเชื่อมั่นในพระที่เจ้าประคุณสร้างว่าเป็นพระที่มีพุทธคุณมีความศักดิ์สิทธิ์ เราเชื่อมั่นในคาถาชินบัญชรว่าถ้าสวดเป็นประจำแล้ว นอกจากจะเป็นการสวดเพื่อถวายท่านเจ้าประคุณสมเด็จแล้ว ยังจะส่งผลให้ เราและครอบครัวนั้นมีความสุขความเจริญครับ แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้อีกด้วยเช่นกันนะครับ พระสมเด็จที่ท่านเจ้าประคุณท่านสร้างเนี่ยนะครับ หรือที่ท่านเห็นอยู่ในมืออยู่ในภาพขณะนี้ครับนั่นก็คือองค์ที่ผมเรียกว่าพระสมเด็จองค์ธุดงค์ เห็นกายภาพภายนอกผิวพรรณวรรณะแล้วก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับฟังผมคุยที่มาที่ไปของพระองค์นี้ก่อนนะครับ โดยส่วนตัวนั้นเรียนว่าผมมีพระเยอะนะครับ อันนี้ไม่ <laughs> เยอะจริงๆครับ เพราะว่า หลายปีที่ผ่านมานั้นมีผู้คนมีประชาชนหรือผู้คนที่รู้จักก็บางทีก็นำพระมาให้นะครับ อาจจะมีพระภิกษุสงฆ์ก็นำพระมาให้ถ้าท่านมีเมตตา หรือเจ้าอาวาสวัดหลายวัดครับนะที่มีเมตตาก็ให้พระมาครับนะซึ่งก็มีทั้งพระเหรียญพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางของขลังอะไรต่างๆพวกนี้ครับ ซึ่งพระที่ได้มานั้นผมก็จะเก็บรวมกันไว้ครับนะก็มีโอ่งใบใหญ่ๆก็ใส่โอ่งเอาไว้เป็นโอ่งมังกรนะครับนะแล้วก็เอาไว้บนหิ้งพระบ้าง เอาไว้ในตู้โชว์บ้าง ก็ไม่มีการจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบครับ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะจัดทำอย่างนั้นด้วยนะครับ พระองค์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ มีคนเอามาให้ครับ ดูผมจำได้ว่าใส่ถุงซิปเล็กๆมา ผมก็รับไว้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในรวมกันกับพระองค์อื่นๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเวลาที่จะหยิบมาดูแล้วครับ ก็ปล่อยอยู่อย่างนั้นน่าจะเกือบ10 ปีครับ จนกระทั่ง หลังการเลือกตั้งสสครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเสร็จสิ้นลงเนี่ยนะครับผมก็พอมีเวลาที่จะจัดระเบียบพระ ทั้งหมดครับก็นำพระมาแยกเป็นหมวดหมู่แล้วก็จัดเก็บให้เป็นระเบียบครับส่วนช่วงนั้นเนี่ยผมสนใจพระสมเด็จวัดระฆังก็ลงมือศึกษาอย่างจริงจังครับจากที่ไม่เคยรู้เรื่องเลยก็พอรู้บ้างครับทั้งจากผู้รู้และค้นคว้าเพิ่มเติมด้วยตัวเองครับจัดระเบียบองค์ความรู้ที่มีอยู่ให้ดีก็พอจะ แยกแยะ พระสมเด็จ วัดระฆังได้บ้างครับพอดูได้พอดูได้เป็นครับนะครับพระสมเด็จ ธุดงค์องค์นี้ครับ ผมหยิบ มาดูผ่านๆแล้วก็วางท่านไว้นะครับเพราะว่าท่านไม่สวยนี่ครับนะฮะแต่ว่าพอคนเนี่ยเราชอบของสวยๆนะฮะถ้ายังไม่สวยก็ยังเอาวางไว้ก่อนนะครับ นะก็ไปดูองค์อื่นก่อนครับที่มันที่มีสภาพสวยกว่าครับ แต่ในที่สุดนะก็ต้องกลับมานะถ้าหาท่านอีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้ก็พิจารณาอย่างละเอียดครับนะตามคำสอนของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จคือพิจารณามหาพิจารณาครับ ดูละเอียดนะครับแล้วก็ใช้สติปัญญาเท่าที่มีอยู่ ใช้เหตุใช้ผล ในที่สุดนะผมก็ได้ข้อสรุปหลายประการเกี่ยวกับพระสมเด็จธุดงค์องค์นี้ครับประการที่1ครับนะ ยังไงยังไงก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ยืนยันนะครับถึงแม้จะไม่ใช่ เรียกว่าพิมพ์นิยมครับแต่ว่าก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังเพราะว่าพระ สมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับหรือพระสมเด็จเนี่ยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จท่านสร้างไว้เยอะนะครับอย่างน้อยผมว่าก็ไม่ต่ำกว่า 84,000 ละครับอย่างน้อยนะครับแต่ว่าอย่างมากนี่เท่าไหร่ไม่ทราบนะครับสร้างในต่างกรรมต่างวาระกันมากมายหลายพิมพ์หลายเนื้อนะครับประการที่2ครับ ประมาณการกันว่าพระองค์นี้น่าจะสร้างในยุคต้นหรือไม่ก็ยุคกลาง ประการที่3ครับ ขนาดของพระองค์นี้ก็เป็นขนาดพระ สมเด็จมาตรฐานทั่วๆไปครับนะขนาดความกว้างอยู่ประมาณ 2.5 เซนสูงประมาณ 3.5 เซน ความหนาของพระประมาณ 0.5 เซนครับประการที่4ครับเส้นซุ้มเล็กนะครับเส้นซุ้มเล็ก ประการที่5ครับแม่พิมพ์นั้นเป็นแม่พิมพ์สำเร็จ ความลึกของแม่พิมพ์ก็น่าจะประมาณขอบพระเป็นอย่างน้อยครับนะฮะกดพิมพ์แล้วก็ดึงพระออกมาครับไม่มีการตัดขอบนะครับ ประการที่6ครับมุมบนด้านขวาขององค์พระมีติ่งที่เป็นรอยเหนอะของเนื้อพระนะฮะซึ่งเกิดจากการดึงพระออกจากแม่พิมพ์ครับขณะที่พระยังไม่เซ็ตตัวดีก็ทำให้มีติ่งเนื้อตรงนี้นะอยู่ตรงมุมพอดีนะครับประการที่7ครับ ในกระบวนการสร้างพระองค์นี้นั้นเกิดความผิดพลาดนะครับ อย่างน้อยก็2ประการครับ ประการแรก ขอบพระด้าน ขวาตรงกลางมีรอยยุบ มีรอยนิ้วมือ2รอยนะครับสันนิษฐานว่าเป็นนิ้วชี้กับนิ้วกลาง นะครับของมือขวา ที่อาจจะเกิดจากการหยิบหรือดึงพระออกมาจากแม่พิมพ์ขณะที่พักยาพระยังไม่เซ็ตตัวดีนะครับ ประการที่2ครับ ผลจากการ ที่องค์พระด้านข้างขวายุบเนี่ยนะครับก็ส่งผลกระทบมาถึงเส้นซุ้มทางด้านขวาด้วยก็ถูกดันยุบเข้ามาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นผลที่เกิดจากขอบด้านขวาขององค์พระยุบครับแล้วก็ยังส่งผลถึง องค์ประกอบอื่นๆขององค์พระด้วยนะครับเช่นบริเวณเข่าของท่านบริเวณแขนขวาของท่านบริเวณเส้นซุ้มด้านบนนั้นก็อาจจะเกิดจาก การยุบตัวของขอบด้านข้างขวานี้ก็ได้หรืออาจจะเกิดจากการที่ท่านระหกระเหินไปในที่ต่างๆเป็นเวลานานก็อาจเป็นได้นะครับ ครับ ผมมั่นใจครับว่าพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จแท้ นะครับ เพราะด้วยกายภาพภายนอก ที่เป็นเช่นนี้อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับคนที่จะคิดจะทำปลอมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำปลอมไปทำไมครับ นะ พระที่มีกายภาพแบบนี้ นะปลอมออกมาก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรครับ นะในสมัยนั้นก็มีข้อมูลว่าไม่มีการซื้อขายพระนะครับหรือในสมัยหลังๆนี่อาจจะมีแต่ถ้าจะปลอมพระแบบนี้ผมว่าปลอมไปก็คงไม่มีคนซื้อนะครับ เวลาผ่านมาไม่รู้กี่ปีนะครับนับแต่ว่าท่านถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ เพราะนั้นท่านไปที่ใด ก็จะมีแต่คน เบือนหน้าหนีท่านนะครับไม่มีใครอยากได้ท่านเพราะว่าท่านไม่สวยใช่ไหมครับ ไม่มีคนอยากได้ท่านไว้ในครอบครองท่านก็ต้องธุดงค์ไปเรื่อยๆครับนะจนกระทั่งองค์จริงของท่านเนี่ยนะครับถูก ปกคลุมปิดทับด้วยฝุ่นด้วยผง นะฮะแล้วก็ พระแบบนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อมั่นครับว่า มีองค์เดียวเท่านั้นครับไม่มีองค์ที่สองนะครับ ต่อให้สมมติว่ามีคนอยากจะทำให้เหมือนเนี่ยนะครับก็คงทำไม่ได้เพราะสภาพของท่านที่เป็นอย่างนี้นั้นมันไม่ได้เกิดจากความตั้งใจมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติหรือกระบวนการในการสร้างที่เป็นไปโดยธรรมชาตินั่นเองนะครับ ผมมีคำถาม2คำถามครับจากการศึกษา กายภาพของพระองค์นี้ครับ ประการแรกก็คือ นะคนที่กดแม่พิมพ์ หรือสร้างพระองค์นี้กดแม่พิมพ์นะครับเอาเนื้อมาแล้วกดเข้าไปเนี่ยนะครับ แน่นอนครับนะย่อมเห็นว่า พระมีสภาพไม่สมบูรณ์ครับ ความจริงนั้นถ้าเห็นว่าไม่สมบูรณ์ตั้งแต่แรกนี้นะอาจจะเอา เนื้อพระไปกลับไปผสมใหม่ตรงนี้นะแล้วก็กดใหม่ก็ได้ใช่ไหมครับแต่ก็ไม่ได้ทำเช่นนั้นก็ปล่อยให้พระองค์นี้นะ เสร็จนะออกมาเป็นพระ สมเด็จองค์หนึ่งนะครับ ประการที่2ครับ รอยนิ้วมือที่ปรากฏอยู่นั้นเป็นรอยนิ้วมือของผู้ใดครับ อาจจะเป็นรอยนิ้วมือของท่านเจ้าประคุณสมเด็จเองได้ไหมซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะครับอันนี้หรือเป็นรอยนิ้วมือของคนอื่นที่มาช่วยท่านเจ้าประคุณสมเด็จในการสร้างก็อาจจะเป็นไปได้ครับเดี๋ยวเราจะว่ากันในคลิปที่ในตอนที่2นะครับเรื่องนี้ จากการที่ผมได้วิเคราะห์แล้วก็ได้แยกแยะนะฮะ แล้วก็นำมาประมวลเป็นข้อสรุปตามที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ นะฮะผมจึงได้เรียกขานพระองค์นี้ว่าพระสมเด็จธุดงค์ครับ ขอบบนฟันหนู ลิมิตเต็ดอีดิชั่น ครับ วันหน้าภายนอกของท่านนั้นดูมอมแมมไม่สะอาดตาเหมือน นะครับกับว่าท่านสวมรูปเงาะเอาไว้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยนะครับตอนที่2นั้นผมจะนำเสนอ นะหรือนำองค์ที่อยู่ภายใต้รูปเงาะของท่านเนี่ยนะเอามานำเสนอให้ทุกๆท่านได้ดูกันนะครับก็จะได้ทราบครับว่าพระองค์นี้นั้นนะท่านมีดีอะไรอยู่บ้างในองค์ของท่าน นะภายใต้รูปเงาะนั้นท่านมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนครับ ก็คลิปนี้ก็เกริ่นเอาไว้ก่อนนะครับนะฮะ คอยตามดูนะครับคลิปที่2ผมว่าท่านจะประหลาดใจครับที่ได้เห็นวรรณะของพระองค์นี้นะในอีกมิติหนึ่งครับ อันนี้รอชมในคลิปที่2นะครับคลิปนี้ก็ ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ